อบอุ่นใจ ชื่นชมบอย ปกรณ์หลังโพสต์แคปชั่นแบบนี้ถึงน้องวันใหม่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ซึ่งแน่นอนว่าน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่ก็เป็นที่รักของคุณแม่และเฮียทั้ง3คนซึ่งตอนนี้น้องวันใหม่ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ล่าสุดในอินสตาแกรมของเฮียบอยได้โพสต์ภาพคู่กับน้องวันใหม่ซึ่งทั้งคู่นั้นน่าจะออกงานด้วยกัน และสิ่งที่หลายๆคนโฟกัสคงจะเป็นแคปชั่นที่เฮียบอยได้โพสต์ถึงน้องวันใหม่โดยระบุว่าจับมือจูงน้องไป หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความเป็นพี่ชายพร้อมทั้งบอกว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีอีกด้วย